สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกครับ City นะครับของ คุณพี่ลูกค้านะครับ มีปัญหาเรื่อง ไฟ check engine โชว์นะฮะอาร์ทท่อซิ่งก็เลยเช็คระบบก่อนนะฮะมันขึ้นโค้ด พี ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ ฮะ มี สองโค้ดด้วย ซึ่งหมายความว่า catalytic น่าจะเสื่อมหรือพังหรือตันไปแล้วนะครับอันอันนี้รถวิ่งมากี่โลแล้วนะครับ
สองแสนกว่า
สองแสนกว่าแล้วนะฮะก็เลยไฟโชว์ตอบไม่ได้นะฮะน้อยสุดที่ผมเคยเจอ แปดหมื่น กิโลก็พังแล้วนะฮะบางคันแสนห้าสองแสนบางคันสามแสนยังมีเลย หรือบางคันมากสุดเลยนะสามแสนห้าถึงมาพังก็มี เราจึงตอบไม่ได้อยู่ที่การใช้งานว่า มันจะพังเมื่อไหร่นะฮะขับบางทีแปดหมื่นโลอย่างที่ผมบอกอ่ะโอ้ยแม่งพังแล้วก็มีนะครับ ก็เพื่อนๆที่มีปัญหานะฮะเราก็จะเปลี่ยนนี่อย่างอันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรื้อเขาควายที่มี cat ลงมาแล้วเดี๋ยวจะตัดติดตั้ง catalytic ใหม่เข้าไปนะครับ ของเราจะเป็นลูกใหญ่นะฮะมาตรฐาน Euro Four นะครับ แล้วเราจะทำ ก็เพื่อนๆท่านไหนนะฮะมีปัญหาเรื่องท่อ catalytic พังหรือตันนะฮะหรือวิ่งไม่ออกหรืออยากใส่เป็นพวก sport cat ไว้จูนนะฮะยังไงมาอาร์ทท่อซิ่งได้เลย จบทุกคันครับ ขอบคุณครับ